สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Meet the Top เปิดมุมมองผู้นำทางความคิดนะครับ เจอกันในวันเสาร์แบบนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมพาคุณผู้ชมมาประเดิมกันที่เทปแรกนะฮะที่ WHA Group แห่งนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มากันที่ตึกนะครับ WHA Tower ที่ถูกสร้างขึ้นที่บนถนนบางนาตราด ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คในการทำงานแห่งใหม่นะครับ แล้วก็รวบรวมกลุ่มการทำงานของ WHA ไว้ที่นี่ด้วยกันนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 4 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่1นะฮะก็คือกลุ่มโลจิสติกซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมนะครับทำมาแล้วกว่า 18 ปีด้วยกันนะครับ แล้วก็ขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่อง มาธุรกิจที่2นะครับก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ ธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมีทั้งดำเนินการอยู่ในประเทศไทยแล้วก็เวียดนาม แล้วอันที่3เนี่ยเป็น Ecosystem ต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือธุรกิจสาธารณูปโภคและพลังงานนะครับนำไปใช้ทั้งฝั่งของโลจิสติกนะครับ แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมด้วยเช่นกัน และอันที่4นะฮะเป็นสิ่งที่ WHA เนี่ยมีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะบรรลุนะครับในการที่จะก้าวเข้าสู่โลกของดิจิทัลก็คือ digital platform นั่นเองนะครับ การสร้าง infrastructure เหล่านี้บนอาณาจักรของ WHA เนี่ยนะครับดำเนินการที่แห่งนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ถึงแล้วนะครับบริษัท WHA ครับ Market Cap ของมูลค่าตลาดนั้นอยู่ที่ประมาณ 150,000 ล้านบาทนะครับณจนถึงปัจจุบันแนวทางในการดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ ให้เติบใหญ่ได้ขณะนี้นะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันฮะกับทางคุณจรีพร จารุกรสกุล ประธานกรรมการบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนครับ มันมีความแตกต่างกันระหว่างคนทำงานที่เป็น Specialist กับ Generalist
ทุกวันนี้พี่จะมองภาพความเป็น generalist มากกว่า specialist แล้ว
สวัสดีครับพี่จูนครับ
สวัสดีค่ะคุณหมู
วันนี้มาเยี่ยมเยียนที่อาณาจักรแห่งนี้ WHA นะครับ แล้วก็ตึกที่นี่นะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
WHA Tower นะครับ ย่านบางนาตราดนะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งมากี่ปีแล้วฮะ จนถึงปัจจุบันนี้
ปีนี้ปีที่18แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
18 ปีนะฮะ
ค่ะ
ขยายธุรกิจเนี่ยเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน
ใช่ค่ะ
รวมถึงการสร้างที่ WHA Tower แห่งนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยคืออยู่บนพื้นที่ของบางนาตราด
ใช่ค่ะ อยู่ประมาณกม.7
นะครับ
ค่ะ
ฮะทำไมถึงเลือกพื้นที่ตรงจุดนี้ครับ
เรามองว่าตรงนี้มันจะเป็น gateway to EEC
ครับ
นะคะ จะเห็นว่ามันจะใกล้เมือง เดี๋ยวจะมีรถไฟฟ้าผ่าน ใกล้สนามบิน ใกล้ location ของพี่ คือส่วนมากโลจิสติกของพี่จะสู่ทางด้านโซนสมุทรปราการตัวนี้ค่อนข้างจะมากเลยนะคะแล้วก็ทางด้านตัวนิคมพี่ส่วนมากอยู่ทางด้านตะวันออกทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ อืมอืม
ที่ตัวนี้สะดวกนะคะลูกค้าเราสามารถลงสนามบินเสร็จมาหาประชุมกับเราที่นี่ได้เลยขณะเดียวกันก็สามารถที่จะไปที่ site ต่างๆของเราได้เลยค่ะ
ครับ
แต่ตึกทั้งหมดทั้งตึกนี้เราไม่ได้ใช้คนเดียวทั้งหมดนะคะเรามีพื้นที่ปล่อยเช่าด้วยซึ่งเราก็ต้องการให้เป็นทางด้านตัว
อืม ฮะ
work life solution เช่นกันคือต้องการให้คนที่ทำงานที่นี่ทำงานแล้วมีความสุขค่ะ
ครับแสดงว่าก็คือเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นานนี้เอง
เราย้ายมาตอนต้นปีนี้ค่ะ
แต่ต้องบอกเลยว่าพี่จูเนี่ยเป็นหญิงแกร่งจริงๆนะฮะ เพราะว่าณจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างธุรกิจมาได้เป็นหลักแสนล้านแล้วนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนที่พี่จูนเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับเป็นการทำธุรกิจที่เป็นลักษณะอื่นๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถ้าตอนเริ่มวันที่ตั้งบริษัทวันแรกเมื่อ
ครับ
30 ปีก่อนนะตอนนั้นอายุ 26อะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นทำเป็น
อืมอืม
trading company ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็พอว่า10 ปีถัดมาคือปี 2546 ตรงนั้นค่ะถึงเกิด WHA Group ขึ้นมาค่ะ
ทีนี้มองเห็นโอกาสอะไรฮะในการที่จะสร้าง
ค่ะ
inspiration บอกว่าโอ้ธุรกิจนี้เนี่ยน่าจะไปได้แน่นอนโดนแน่นอน
คือตอนที่เราทำธุรกิจมาเราทำมา10 ปีแล้ว
ครับ
เราก็มองภาพว่ามันต้องโตกว่านี้ จะโตยังไงล่ะถ้าเป็น
ครับ
trading company มันน่าจะมี limit อะ
อืม
ถูกไหมคะเราก็มองภาพว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจมากสิ่งที่เรามองหาคือต้องมองหาธุรกิจที่มันมีอนาคต
ครับ
แล้วก็คนยังไม่ทำมาก เราถึงมองเรื่องโลจิสติกเพราะเรามองว่าโลจิสติกคือธุรกิจที่มีอนาคตขณะเดียวกันโลจิสติกเมื่อ 18 ปีก่อนสำหรับเมืองไทยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่มากๆพี่ว่าถ้าพูดคำว่าโลจิสติกคนจะถามว่าแปลว่าอะไร
ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีอ่ะ ครับยังไม่รู้เลยใช่ป่ะณเวลานั้น
นะคะยังไม่รู้เลยก็จะถามว่าแปลว่าอะไรนะคะแต่เรามองว่าเทรนด์ของอนาคตมันมาด้วยโลจิสติกเพราะว่าในการทำธุรกิจทุกเรื่องคุณจะนำเข้าส่งออกคุณจะผลิตคุณต้องอาศัยโลจิสติกหมดโลจิสติกมันกว้างนี่ฮะมันมีหลายเรื่องมาก
ฮะ ครับ
ตั้งแต่เรื่องการจัดส่งสินค้าคลังสินค้าต่างๆถูกไหมคะแต่ที่มองคลังสินค้าคือหัวใจของโลจิสติก
อืม
ตอนนั้นที่มองว่าไอ้ตัวคลังสินค้าเนี่ยต้นทุนเนี่ยประมาณสัก2 ใน 3 ของต้นทุนโลจิสติกทั้งหมดเลยตอนนั้นน้ำมันยังไม่แพงขนาดนี้นะคะแต่ว่าตัวคลังสินค้าสมัยก่อนมันไม่ตอบโจทย์เรื่อง
ครับ
operation สมัยใหม่ พี่ว่าโอ้นั่นแหละคือโอกาสที่จะโตพร้อมกับลูกค้าของเราได้แล้วโตอย่าง
อืม
unlimited ได้
อืม
นี่คือช่วงแรกที่ถึงทำ WHA ขึ้นมาเพื่อทำเรื่องโลจิสติกก่อน พอถัดมาที่ทำโลจิสติกเราก็ประสบความสำเร็จมากเลยเรา introduce concept build to suit ใหม่เข้าไปในตลาดซึ่งตอนนั้นทุกคนก็งงกันว่าคืออะไร
ครับ Build to Suit คืออะไรฮะ
สร้างตามความต้องการของลูกค้า
อื
โดยเอา operation มาออกแบบก่อน
ม ครับ
คือไม่ใช่พี่บอกว่าพี่จะเอาสร้างอาคารแบบนี้แหละแล้วลูกค้าพี่ใช้อย่างนี้ไม่ใช่พี่จะคุยกับลูกค้าก่อนว่าคุณต้องการอะไร operation คุณเป็นอะไรสินค้าคุณสินค้าอะไร คุณมีศูนย์เขาเรียกว่าอะไรคุณจะมีสินค้าเข้าสินค้าออกมีอะไรอยู่ที่ตรงไหนเพราะเราต้องรู้ทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วเราจะมาหาหนึ่ง location ที่เหมาะกับลูกค้าของเราที่สุด สอง design operation ก่อนว่าตรง operation แบบนี้จะ match กับการทำงานของเขาที่สุด เพื่อลดต้นทุนของเขา แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ ตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้นี่คือ build to suit concept แล้วค่อยมาออกแบบไอ้ข้างนอกทีหลังเรื่องอาคารทีหลังในเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับคือพูดง่ายๆว่าทำแบบ customize ให้กับทางลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วยังไม่ค่อยมีเจ้าอื่นที่เขาทำเท่าไหร่
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยคนก็เหมือนว่ามีที่ดินไม่ได้ทำอะไรก็สร้างคลังสินค้าใช้ไปทรุดไปพังไปขนาดเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ที่เราทำมันไม่ใช่ สมัยก่อนอาคารคลังสินค้าที่ว่า1,000-2,000
ครับ
ตารางเมตรต่อหนึ่งหลังอะค่ะ
อืม
แต่ตอนที่เราทำหลังแรกนี่คือ 53,000 ตารางเมตรในหนึ่งหลังคาเดียวนะเรียกว่า in one roof
ครับ
ถือเป็นคลังที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ในตอนนั้นเลย
อืม
นั่นแหละค่ะ
ซึ่งตอนหลังเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆก็เลย listed เข้าตลาดหุ้นนะครับซึ่งตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะในปี
market cap อยู่ที่ประมาณสัก30,000 ล้านได้
อ๋อ no ตอนที่เรา listed market cap เรา 6,000 กว่าล้านเอง
6,000 กว่าล้านเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเติบโตหลังจากที่เข้าตลาดเนี่ยเติบโตได้จนถึงขนาดนี้มีกลยุทธ์อะไรบ้างฮะ
คือพอเราเข้าตลาดทุกคนก็investor ต่างชาติ fund manager ต่างชาติสนใจธุรกิจทางด้านของเราที่เราทำมากเลยมันคือเทรนด์สมัยใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ
ในการแล้วเพราะเรามีกอง REIT ด้วยแต่เมื่อก่อนมันเป็น property fund นะเขาเห็นทางด้านตัว
อืม
the way ที่เราทำธุรกิจรายได้ของเราเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงดีมากมีการขายเสร็จเข้ากอง REIT ขณะเดียวกันเอาเงินกำไรที่ได้ลงทุนขยายเพิ่มขยายเพิ่มแล้วก็คือเทรนด์มันมีทางด้านตัว demand ในอนาคตเยอะมาก
ครับ
คือเราสร้าง demand เองแล้วเรา supply เข้าไปเองอะค่ะ
อืม
มันก็มีการเติบโตกระทั่งไปถึงภาพต่างประเทศด้วย
ครับ
พอเราเริ่มมองต่างประเทศแล้วเอ๊ะเราเริ่มมาคิดต่อว่าธุรกิจโลจิสติกมันจะไปต่อเราต้องหาอะไรเพิ่มเติมขึ้น
อืม
แต่ธุรกิจนั้นจะต้องมี connectivity และธุรกิจนั้นจะต้องสร้าง ecosystem ได้ทั้งหมดเลยเราถึงคิดเรื่องนิคมอุตสาหกรรมขึ้นมานั่นแหละค่ะนั่นคือว่าทำไมในปีทางด้านตัว
ครับ
2015 เราไปถึงซื้อทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยณวันนั้นนะคะด้วยเงิน
ครับ อืม
43,000 ล้านบาท
ครับ
ค่ะ
พี่จูนได้บอก hint ไว้แล้วนะฮะว่าการขยายธุรกิจแนวโน้มนะฮะเรื่องของ strategy ในการที่จะพัฒนาธุรกิจของทาง WHA เนี่ยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันต่อเลยดีกว่านะครับเชิญครับ อยากทราบนะฮะ what is WHA นะครับมี 4 กลุ่มธุรกิจด้วยกันที่บอกว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ย market cap อยู่ที่ประมาณ 150,000 ล้านบาทนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกกันไปอย่างแรกเลยก็คือธุรกิจโลจิสติกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โลจิสติกตอนนี้เรามีพื้นที่ให้เช่ารวมกันทั้งกรุ๊ปเลยนะฮะภายใต้ WHA Corporation เองนะคะกับบริษัทในเครือกับกอง REIT ที่ WHA ถือหุ้นอยู่นะคะแล้วก็จัดการเนี่ยประมาณ
ครับ
2,500,000 ตารางเมตรแล้วค่ะ
อืม
มากกว่า 47 location ค่ะนี่คือเฉพาะเรื่องโลจิสติกนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันเราเริ่มขยายทางด้านโลจิสติกไปเรื่อยๆแล้วจากเดิมเราเหมือนเป็น developer logistics developer สร้างอาคาร high class standard ที่ลูกค้าเช่าตอนนี้เราเริ่มมาดูข้างในแล้วค่ะเรื่อง operation เรื่องทางด้านเอาเรื่องเทคโนโลยีมา match ยังไงกับทางด้าน operation เพื่อจะทำไงให้ลูกค้าของเรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ จุดโดดเด่นล่ะฮะเพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะครับหรือว่าโลจิสติกเองเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรจุดเด่นของเราคืออะไรฮะ
พี่คิดว่าตรง WHA เองเนี่ย as a ecosystem เรามีธุรกิจที่
ครับ
cover ทั้ง 4 sector นะคะคือ
ครับ
logistics นิคมอุตสาหกรรม สาธารณูปโภคพลังงาน แล้วก็ digital platform
อืม
นะคะซึ่งพี่ว่าพี่ยังไม่เห็นใครมีทั้ง 4 กลุ่มธุรกิจนี้
ครับ
แล้วความเป็น WHA เอง เราเป็นคน create concept เข้ามาใน market ในตลาด อย่างเช่น logistics เนี่ยเราเป็นคนแรกที่ introduce คำว่า build to suit เข้ามาในเมืองไทย
ครับ
จริงๆแทบจะเป็นทั้งโลกด้วย เพราะตอนที่เราทำ build to suit concept เนี่ยตอนที่เราเดินสายรถโชว์เนี่ยเขาก็งงว่ามี concept นี้ด้วยเหรอ ซึ่งเขาชอบมากนะ
ครับ
มันเหมือนกับเมื่อก่อนที่เราสร้าง demand ขึ้นมาเอง เราเป็นคนสร้าง demand แล้วเราก็ supply เข้าไป นี่คือความแตกต่างของ WHA
ครับ
ขณะเดียวกันพอเรามาซื้อนิคมอุตสาหกรรม เราก็ไม่ได้ทำแค่นิคมอุตสาหกรรมอย่างที่คนอื่นเขาทำกันนะคะ เราใส่อะไรไปมากกว่านิคมอุตสาหกรรม เราปรับเรื่อง infrastructure ปรับทางด้านตัว business model ของนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็มีspin ลูกออกไปเป็น utilities and power คือสาธารณูปโภคและก็พลังงาน
ครับ
นะฮะคือในนิคมอุตสาหกรรมของเราหรือในโลจิสติกของเราเนี่ยทุกอย่างทุกอณูเราสามารถนำมาสร้างรายได้ได้ทั้งหมดนะคะ
ครับ จริงๆไปพร้อมๆกันทางธุรกิจที่1และ2ก็คือตัวของโลจิสติกส์แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมด้วยเช่นกัน
ถูกค่ะ ถูกค่ะไปด้วยกันค่ะ3และ4ทางด้านตัว utilities and ไอตัว power ก็เหมือนกัน
ครับ
มันก็คือ support ทางด้านธุรกิจทั้งสองกลุ่มธุรกิจนี้ อย่างเช่น เราบอกว่าอ่ะหลังคาของ
อืม
warehouse ของเรา warehouse ของเรานี่บางเขาเรียกบาง site เนี่ย warehouse อย่างเดียวเป็นแสนตารางเมตร
ครับ
ซึ่งมันสามารถ create ทางด้านพลังงานได้ เราก็ทำ solar rooftop บน warehouse ของเรา
โอ้แสดงว่าเป็น one stop service เลย
มันเป็น ecosystem
ฮะ
<laughs> มันสามารถ create ทุกอย่าง link together มันคือตั้งแต่วันแรกที่พี่ทำธุรกิจใช่ไหมคะเรามองถึงความแตกต่าง
ครับ
เราถึงทำเรื่องโลจิสติก
อืม
พอถัดมาเรามองต่อนะเรามองภาพว่าจะทำธุรกิจอะไรที่มันขยายจากธุรกิจเดิมที่ทำอยู่โดยที่มันต้องมี connectivity
ครับ
และมันสามารถสร้าง ecosystem ได้ นั่นคือสิ่งที่พี่มอง
อืม
นะนั้นวันนี้ณวันนี้ WHA ถึงมี 4 กลุ่มธุรกิจ ซึ่งมัน integrate ซึ่งกันและกันหมดนะคะ
ครับ
จากเดิมตอนที่เราบอกว่าเราจะมีประกาศว่าเราจะมี 4 กลุ่มธุรกิจ ทุกคนก็งงว่ามัน integrate กันยังไง
อืม
คือมาแต่ละวันนี้เราพูดให้คนเห็นแล้วว่าเราสามารถ integrate ซึ่งกันและกันได้ครบหมดแล้วขณะเดียวกันเราก็turn ไปถึงด้านเรื่องเทคโนโลยี เริ่มทำเรื่อง
ครับ
innovation ต่างๆ บนธุรกิจที่เราทำอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ นี่คือความแตกต่างของ
อืม
WHA คือเราล้ำหน้าคนอื่นเขาเสมอ
อื
นะคะขณะเดียวกัน
ม
เราเริ่มไปถึงข้างหน้าแล้วคนอื่นเริ่มมามองแล้วว่าเออสิ่งที่ WHA ทำมันใช่
ครับ
ก็เริ่มคิดว่าจะทำเหมือนเราดีไหม แต่เราก็ขยับไปข้างหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะเราเตรียมทำ step ถัดไปของเราแล้ว
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ3ตัวที่เป็นธุรกิจเนี่ยผมอยากจะเจาะลึกไปที่ตัวของ digital platform สักนิดหนึ่งที่บอกว่าจะเป็น digital platform hub ซึ่งแน่นอนอันนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากเจ้าอื่นๆเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ตัว digital platform นี่ก็เราดูมาหลายปีแล้วนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยเราทำ
ครับ
infra ของ digital platform ก่อน infra มันคืออะไร
ครับ
เราทำเรื่อง Data Center
อืม
นะเราทำตั้งหลายหลายปีก่อน ตอนนี้คนก็พูดเรื่องเทรนด์ของ Data Center กันเยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ
ถัดมา Infrastructure อีกตัวหนึ่งของดิจิทัลคือ Fiber Optics ซึ่งเรามีการ lay fiber optics เข้าไปในนิคมอุตสาหกรรมของเรา อันนี้ก็เตรียมไปสู่ทางด้านตัวทุกวันนี้คือเราเตรียมทางด้านตัว 5G แล้ว นี่คือ lay เรื่อง infrastructure ก่อนในเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะเดียวกันเราก็สร้างทีม
ครับ
tech team ทางด้านตัวทีมดิจิทัลขึ้นมา เอากลุ่มนี้มันดู support ทางด้านตัว 3 กลุ่มธุรกิจที่เราทำอยู่ ว่ามันจะ turn to เรื่องเทคโนโลยียังไง จะเอาทางด้านตัวดิจิทัลมา matching ยังไงกับทางด้านตัวกลุ่มธุรกิจที่เราทำอยู่
ครับ
แล้วก็ดูต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเราจะสามารถเอาตรงนี้เนี่ยไป support อะไรในกลุ่มลูกค้าของเราได้บ้าง
อืม
รวมถึงไอการที่เราจะทำ hub ใหม่ๆเพิ่มขึ้น กลุ่มนี้จะไป support อะไรในกลุ่มธุรกิจอื่นๆได้บ้าง
อืม
คือหลักๆเลยกำลังหลักๆ คือการ support ธุรกิจในกลุ่มทั้งหมดขยายกลุ่มทางด้านลูกค้าเพิ่มเติมแล้วก็
ครับ
business model ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งต้องอิงทางด้านเรื่องเทคโนโลยีอิงเรื่องดิจิทัลอะค่ะ
คลังสินค้าตอนนี้ที่มีอยู่มีทั้งหมดกี่ที่ที่เป็นจุดใหญ่ๆครับ
จุดใหญ่ๆของเรามีทั้งหมด 47 location
ครับอืม
นะประมาณ2 ล้าน5แสนตารางเมตรแล้ว ถ้าเป็น location หลักๆ ก็คืออยู่โซนบางนาตราดกม 18ถึง23 ตรงนั้นเรามีเป็นล้านตารางเมตรเลย เพราะว่าอะไรคะ 1 มันใกล้เมืองใช่ไหมคะ
ครับ
ใกล้กรุงเทพใช่ไหมคะใกล้สนามบิน ใกล้ท่าเรือ แล้วมันก็เป็นใกล้วงแหวนรอบนอก มันคือ strategic location ของโลจิสติกของประเทศไทยอะค่ะ
มองเทรนด์การเติบโตของตลาดนี้ยังไงบ้างฮะ
เรามองว่ามันจะมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แต่คราวนี้เทรนด์ตัวนี้มันจะเริ่มเปลี่ยนจากที่เป็นทางด้านตัวเหมือนกับเป็นด้าน
ครับ
manual มันจะเริ่มเปลี่ยนทางด้านเริ่มเอา automatic เข้ามาใช้แล้วนะฮะเราเห็นภาพตรงนี้มาหลายปีแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ขยับมากขนาดนี้แต่พอมันเกิดโควิดขึ้นมาปุ๊บไอ้เทรนด์เนี่ยมันมีการ
ครับ
pick up ขึ้นมาทันที เพราะว่าสมมติว่าคุณใช้คนงานมากๆใช่ไหมคะ ปัญหาคือคนติดโควิดเข้าไปก็ต้องปิด operation เลยคราวนี้ก็เริ่มมองภาพว่าจะเอาทางด้านตัว
ครับ
robot เข้าไปใช้เพิ่มขึ้นนะคะ หรือมันไม่ใช่แค่ว่าเอา robot ไปมีประเด็นเรื่องโควิด มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดต้นทุนลงได้ในระยะยาว
ครับที่เมื่อกี้พี่จูนพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการคนนะฮะถ้าเป็นธุรกิจโลจิสติกหรือว่านิคมอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะที่จะต้องใช้คนแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่ทางพี่จูนใช้อยู่เนี่ยจำนวนไม่ได้เยอะมากบริหารจัดการยังไงครับผม
ค่ะ ซึ่งพี่บอกว่าพี่เป็นบริษัทที่พี่เป็นตั้งแต่พี่ตั้งบริษัทวันแรกพี่ก็ concern เรื่องคนนะฮะพี่บอกว่าองค์กรต้องโตด้วยระบบ
ฮะ ครับ
โตด้วยเอาเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาจับ
อืม
แต่อย่าใช้คนมาก อะไรที่ไม่ใช่เป็น main ของเรานะฮะไม่ใช่ core business ของเราคุณ outsource ได้คุณ outsource ไปพี่พูดคำนี้มา
ครับ
20 กว่าปีแล้วนะฮะ outsource เดี๋ยวนี้มันเป็นธุรกิจ
อืม
outsource ใช่ไหมคะพี่ว่าเราเอาพลังทั้งหมดของเราเนี่ยไป create ไอ้ตรงด้านตัวที่มันเป็น core ของเราเป็นหัวใจ เป็นการทำเรื่อง development R&D ต่างๆ ซึ่งตรงนี้แหละสิ่งใครก็จะเอาจากเราไปไม่ได้
ฮะ
พี่เน้นเรื่องนี้มากกว่าฉะนั้นทุกวันนี้พี่บอกว่าพี่มี 4 กลุ่มธุรกิจใช่ไหมคะ Market Cap
ครับ
ทุกที่รวมกันก็แสนสัก150,000 ล้าน พี่มีคนแค่600กว่าคนเอง
โอ้โห
พี่ถือว่าองค์กรเขาน่าถือว่าเป็นองค์กรที่ lean มากๆ เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดประเด็นเรื่องคนขึ้นมา
ฮะ
มีประเด็นเรื่องเศรษฐกิจขึ้นมาก็ต้องลดคนปลดคน พี่ไม่เคยลดคนไม่เคยปลดคนมีแต่เพิ่มคนนะคะ
ครับเพราะเราทำงานให้มีประสิทธิภาพอยู่แล้วใช้คนให้มีประสิทธิภาพ
แต่ ส่วนหนึ่งคืออะไรที่ไม่ใช่ธุรกิจหลักของคุณ คุณก็ outsource ไปเลยค่ะ มีโตอย่าง partnership มี strategic partner โตไปด้วยกันได้ในเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ ครับมีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจนะของทางพี่จูนที่บอกว่าคือมันมีความแตกต่างกันระหว่างคนทำงานที่เป็น specialist กับ generalist นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะผสมผสานกันยังไงบ้างบางคนบอกว่ามี specialist ก็ดีนะฮะแต่ว่าการทำงานอาจจะไม่หลากหลาย ทีนี้ในมุมมองของพี่จูนมองยังไงบ้างครับ
พี่มองภาพว่า ทุกวันนี้พี่จะมองภาพความเป็น generalist มากกว่า specialist แล้ว ถามว่าทำไมเพราะว่าไอ้ความเป็น
โอ้ฮะ
specialist ของคุณวันหน้าคุณจะถูกแทนที่ด้วย AI
ครับ
อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณเป็น finance คุณเก่งมากเลย
อืม
คุณวิเคราะห์งบการเงินเก่ง คุณถ้าตัวเลขเก่งมากเลยบนหลังพี่บอกว่าพี่แค่คีย์ข้อมูลเข้าไปมีคนวิเคราะห์งบให้พี่แล้วล่ะ
ครับ
แล้วตรงนี้คุณจะเหลืออะไร แต่ไม่ใช่บอก specialist ไม่ดี specialist ก็ควรจะต้องมีเป็นการเริ่มต้นของการทำงานหรืออะไรต่างๆ
อืม
พี่จะทำไงให้คนของพี่ ซึ่งเป็น specialist เก่งแค่เรื่องเดียว คุณลองเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่า entrepreneurship mindset ดูซิ
ครับ
มีความคิดเป็นเจ้าของกิจการเพิ่มขึ้น คุณจะเห็นอะไรกว้างขึ้น
อืม
ถูกไหมฮะ คือไม่ได้ดูแค่เรื่องของตัวเองเรื่องเดียวละ ถ้าการที่ดูของตัวเองเรื่องเดียวมันจะแคบไปเรื่อยๆ แล้วบริษัทจะไปยังไงต่อ แล้ววันหลังพี่บอกคุณพี่ต้องการให้คุณเป็น director เป็น CEO เป็นอะไรต่อเนี่ย
จะเป็นไม่ได้แล้วพอ
มันจะเป็นไม่ได้เพราะมัน
มองไม่เห็นภาพกว้าง
คือบางคนเก่งมากแต่พี่ไม่รู้จะดันยังไงให้เป็น CEO เพราะมองเรื่องเดียวจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
มันก็แบบเอออย่างนี้พี่บอกว่าหน้าที่พี่คือทำยังไง สร้าง generalist เพิ่มขึ้นในองค์กร ด้วยค่ะ
ครับ ทีนี้พอพูดถึงจุดนี้เนี่ยผมนึกถึงคำว่า Digital Transformation นะฮะของทางที่พี่จูเนี่ยมีการตั้งเป้าไว้ว่าต้องการที่จะเดินหน้าองค์กรไปสู่รูปแบบของ Digital Transformation ณปัจจุบันนี้ผลที่มีการดำเนินการไปเป็นยังไงบ้างครับ
พี่ว่า Digital Transformation เป็นเครื่องมือหนึ่งของพี่
ครับ
ในการ transform องค์กรพี่ทั้งหมด นะคะ
อืม
แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของพี่นะพี่มันคือสิ่งหนึ่งที่พี่เอามาใช้ในการ transform นะพี่เริ่มมาตั้งพี่ว่าพี่เริ่มมา 4-5 ปีแล้ว เริ่มจากพี่เริ่มจากของที่พี่เรียกว่าพี่เรียกของพี่เองนะคะ
ครับ
ว่า ใน Digital Transformation พี่แบ่งเป็น 2 เรื่อง เรื่องแรกพี่เรียกว่า Digital Innovation กับ Digital Transformation บางคนเอาถือว่าเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
บางองค์กรก็จะเป็นเรื่องเดียวกันแต่พี่บอกพี่แยกเป็น2เรื่องเลยเพราะว่าอะไรคะเพราะเมื่อหลายปีก่อนพี่ดูแล้วองค์กรพี่ยังไม่พร้อมที่จะ transform คนของเราไม่พร้อม
ครับ
structure ต่างๆไม่พร้อมแต่พี่จะรอให้มันพร้อมแล้วพี่มา transform ช้าไป พี่ถึงเอาทางด้านพวกกลุ่มที่พร้อมก่อนนี่แหละ ไปทำเรื่อง innovation เอา innovation ต่างๆ ไปศึกษาดูจับมา match กับเรื่องทางด้านตัว business model ต่างๆ พี่ถึงเรียกว่า digital innovation ใส่เข้าไปในแต่ละ hub แต่ละ business unit ถัดมาเมื่อปีที่แล้วระหว่างนั้นเราก็train เรื่องคนปรับ mindset ของคนมาเรื่อยๆ จนเมื่อปีที่แล้วพี่ว่าโอเคแล้วคนของพี่พร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วพี่เริ่มจะต้องการที่ทันทำโซน backbone ละ
ครับ
พี่ก็เริ่มทำ roadmap เมื่อปีที่แล้วนี่แหละค่ะ
อืม
นะฮะทำ roadmap เมื่อปีที่แล้วปีนี้พี่ก็เริ่ม implementation พี่เริ่มเป็น season 1ขึ้นมานะฮะปีนี้พี่ได้ทั้งหมด 33 initiative ของทางด้านตัวทีมงานพี่พนักงานพี่เสนอ initiative ต่างๆเข้ามา เพื่อจะทำทางด้านเรื่อง digital transformation ขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวปลายต้นปีหน้าจะเป็น
ครับ
season 2แล้ว
อืม
พี่ถือว่าถ้าเกิดว่าถามว่าเราประสบความสำเร็จไหมพี่ถือว่ามันถือว่าพี่ว่ามันเป็น journey ของการเดินทางไปในการ transform นะฮะ
ครับ
พี่ว่าในรอบแรกมีการเปลี่ยน mindset เริ่มมีการปรับระบบปรับอะไรต่างๆเข้ามา พี่ว่าถือว่าพี่ success พี่พอจะสักประมาณ 80% ในตอนนี้ขึ้นมา
ครับ ครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของ vision ทางด้านธุรกิจอย่างที่ทางพี่จูนบอกไปถ้าเป็นธุรกิจโลจิสติกเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าดาวรุ่งนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่มีณเวลานี้เองนะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเบาบางลงไปบ้างนะฮะหรือว่ามีแผนในการที่จะขยายไปต่างประเทศหรือว่ามองภาพรวมขององค์ธุรกิจนี้ยังไงบ้างอะครับ
พี่ว่าเป็นความเข้าใจผิดของหลายๆคนเลยที่คิดว่าธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเบาบางหรือจางลง
อืม อื มฮะ
มันเป็นแค่ระยะสั้น
อา
ระยะสั้นเพราะว่าคนเดินทางมาไม่ได้
ครับ
แต่ว่าคุณดูองค์ประกอบหลายๆเรื่องนะคะถ้าเกิดใครฟังพี่พูดมาตลอดพี่จะชอบพูดว่าการขยายตัวการเปลี่ยนเขาเรียกนะมหาอำนาจมันจะเปลี่ยนจาก Western มา Eastern
ครับ
การโตของทางด้านโซนเอเชีย Southeast Asia คือส่วนหนึ่งนะคะการเกิดของ EEC การเกิด Trade War การเกิดทางด้านตัวโควิด
ครับ อืม
มันให้เกิดทางด้านตัว supply chain กระทบกระเทือนอย่างชัดเจนขึ้นมา มันถือเกิดกระแสการเคลื่อนย้ายฐานทุนจากจีนออกมายัง Southeast Asia
ครับ
นะคะ การเคลื่อนย้ายฐานทุนก็คือกลุ่ม industry เนี่ยค่ะ จะมาไหนล่ะก็ไปไทยไปเวียดนามหรือไปอินโดนีเซียนะคะนี่คือการกระแสการเคลื่อนย้ายฐานทุนระลอกใหม่
อืม
มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะคะ จะเห็นว่าเห็นไหมฮะ FDI ทางเวียดนามโตมาก เมืองไทยก่อนหน้านี้10ปี 17-18 ก็ดีมากนะคะพอ
ครับ
19-20 เราแผ่วลงขึ้นมา แต่กระแสเทรนด์ตรงนี้ก็ยังมาอย่างต่อเนื่องขึ้นมานั้นธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมคือธุรกิจที่จะเป็น sunrise ขึ้นมา
อา
เพียงแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับมันล็อกดาวน์เมืองการปิดเมืองขึ้นมานะคะไอ้ตรงนี้จะมีฐานทุนลงเข้ามาในเมืองไทย
อา ครับ
แล้วก็ทางด้านเพื่อนบ้านเราค่อนข้างจะมากเลยนะคะ
อืม
แล้วทางด้าน WHA เองมีการลงทุนทั้งในเมืองไทยแล้วก็ที่เวียดนามด้วย
ครับ
เราก็รับทั้งสองกระแสตรงนี้เข้ามานี่แหละค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะพูดถึงเรื่องของ vision แล้วกันนะครับของในระดับของ
ค่ะ
CEO มองว่า How to Wealth ในการที่จะ go ไป to wealth ของเราเนี่ยนะครับที่ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเราทำยังไงว่าเรามีหลักการคิดยังไงบ้างครับ
โอ้พี่ว่าถ้าคุณไปเจอ CEO หลายคนคนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่จะมีโลกของตัวเอง
ครับ
<laughs> อย่างพี่พี่จะมีโลกของพี่เองเลย
อืม
โลกที่พี่มองพี่ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงพี่จะสร้างโลกของพี่ออกมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วพี่จะสร้าง way ที่จะไปที่ตรงนั้นยังไง
อื
คือมันกำลังสร้างโลกด้วยตัวเราเองสร้างโลกด้วยสองมือของเราเนี่ยพี่จะเป็นของพี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วนะแต่ในการที่จะสร้างโลกนี้โลกของพี่ไม่ต้องเหมือนใครเหมือนพี่ชอบพูดภูเขาพี่คือภูเขาของพี่ไม่ใช่ภูเขาของคุณหมูมันก็คนละภูเขากัน
ม ครับ ครับ
โลกของพี่ก็คือโลกของพี่พี่จะสร้างโลกของพี่จะสร้างยังไงตรงนี้ล่ะโดยนี้มาโดยที่พี่จะมีคนร่วมกันสร้างกับพี่ได้นะ CEO แต่ละคนหรือคนที่เป็น entrepreneur เป็น founder ต่างๆเนี่ยความคิดเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
ครับ
นะเขาอาจจะไม่คิดไอ้เรื่องงานตรงนี้หรอกแต่เขามองว่าจะทำยังไงจะ create ทำไมจะสร้าง value ทำไมจะสร้างโลกของตัวเองขึ้นมาได้ในที่ตรงนี้มันก็สิ่งที่เป็นตั้งแต่เด็กพี่ว่าทำไมพี่จะสร้างโลกของพี่เองได้
อืม ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราก็มองว่าเรามีแนวทางของตัวเองเราสามารถที่จะแบบไปซ้ายไปขวาแอบอิงบ้างได้ไหมครับหรือว่าต้องเป็นทางตรงของเรา
อ๋อไม่หรอกค่ะทำธุรกิจตรงไม่ได้แต่ว่า
อา
strategy คุณต้องชัดอย่างที่พี่บอกว่าพี่สร้าง strategy พี่วางทีเดียว20 ปีคนก็ตกใจว่าพี่วางแล้วพี่ต้องไปอย่างนี้20
ครับ
ปีบอกไม่ใช่
อืม
ไอการวาง strategy 20 ปีเป็นแต่ละ5 ปีพี่มีการปรับย่อย
อา
ขณะเดียวกันพี่จะมี direction เป็นแบบนี้แล้วเหมือนกับพี่ชอบเรียกว่าวง orbit เขาเรียกวงโคจร ให้มันอยู่ใน ecosystem เดียวกันให้มันมี connect กันในแต่ละเรื่อง
ครับ
คือพี่จะไม่หลุดออกไปพี่ชอบเรียกว่ามันเป็นนอกกาแล็กซี่เพราะไอการที่คุณหลุดออกไปสิ่งที่คุณไม่เคยทำเลยเนี่ยถึงเวลามันมีวิกฤตขึ้นมาเนี่ยคุณจะ control ได้ไม่ทั่วถึงอะไรพวกนี้ขึ้นมา แค่สร้าง ecosystem สร้าง orbit ให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแค่นี้คุณก็ทำไม่ทันแล้วในแต่ละเรื่องแต่มันจะมี
ครับ
connect กันในแต่ละจุดในแต่ละเรื่องเช่น connect ด้วยเทคโนโลยี connect ด้วยฐานลูกค้าหรือ connect ด้วยบริการต่างๆมันสามารถสร้างอะไรได้มากเลยในเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
นั่นคือแผนยาวคุณต้องมีแผนยาวไม่งั้นถึงเวลาปุ๊บเนี่ย บริษัทพอใหญ่ถึงจุดหนึ่งนะคะมันก็จะมีคนชวนมาลงทุนคนเอากิจการมาขายให้มีคนนำเสนออะไรเยอะแยะมากมายถ้าคุณไม่สามารถมีวาง strategy ที่ชัดเจนได้ทุกอย่างคุณรับไปหมดถึงเวลาที่มันเกิดมีประเด็นขึ้นมาปุ๊บคุณก็จะพังทั้งหมดเลย
ครับ
คือตรงนั้นพี่ว่า strategy ต้องชัดนะคะไม่ใช่ถึงเวลาแต่มันปรับเปลี่ยนได้
ครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็คือแนวคิดของผู้บริหารหญิงแกร่งของเรานะครับพี่จูนจากทาง WHA ครับขอบคุณครับ
แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณจะเป็นผู้บริหารองค์กรคุณจะต้องรู้มากกว่าที่ควรจะต้องรู้ไม่ใช่แค่รู้เล็กลึกเรื่องเดียวถ้าคุณรู้ลึกลงไปเรื่อยๆ
ครับ
mindset ของคุณจะแคบไปเรื่อยๆคือคุณต้อง mindset คุณต้องเปิดกว้างเปิดรับการเรียนรู้เปิดรับโลกใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น